ใจด้วยนะครับ16ประตูแล้วนะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
ก็ ก่อนอื่นว่าทุกครั้งที่มาเยือนอะไรเงี้ยไม่ใช่เกมง่ายแต่ว่าเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้เราจะโดนนำไปถึง2อะไรเงี้ยทุกคนก็พยายามเล่นในเกมของตัวเองแล้วเราก็กลับมาเสมอได้
ครับเป็นเกมที่ยากมากครับชลบุรีเหมือนเขาก็เป็นทีมที่ดีฮะแล้วก็หลายทีมก็ยากที่จะมาเอาคะแนนจากบ้านเขานะ
ครับก็ผมว่าเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็พยายามเล่นในเกมแต่ว่าบางจังหวะอะไรเงี้ยมันก็อาจไม่ใช่จังหวะของเรา
ช่องว่าง10คะแนนกับ15คะแนนโอเคนะครับ
โอเคครับพี่โอเค มั่นใจว่า ท้ายฤดูกาลอะไรเงี้ยผมว่าเรา โอกาสมันมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องคว้ามันให้ได้
ยังมีเกมยากอีกหลายๆนัดโดยเฉพาะนัดเยือนบีจีนะ
ครับ
ครับผมฝากอะไรถึงกองเชียร์ข้างหลังครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ ยังได้ยินเสียงเชียร์ตลอด 90 นาทีเหมือนเดิมถึงแม้ว่า จะโดนนำไปถึง2 ครั้งนี้ก็ยังได้ยินเสียงเชียร์แรงกระตุ้นส่งให้พวกผมยังวิ่งยังแบบทำงานหนักในสนามได้ก็ขอบคุณมากครับ